Speak Out ช่วงที่สอง
ว้าย เล่นมากูก็เลยเอานี่มาใส่ทำไมวะ
Time for dinner นะจ๊ะที่รักถึงเวลากินข้าวเย็นกันแล้ว
ใช่ค่ะ อาหารวันนี้นี่นะคะ
อือหือ
เขาเนี่ยเตรียมของโปรดนะ ของฮันนี่มาเต็มไปหมดเลย จะได้ให้ฮันนี่นี่นะ ฟิตปึงปังดึงดังจุกกรูวุบวูวับแต้ววับแต
โอ้โอ้
ว้
ยกำลังจะโดบโดบ
ค่ะ เตรียมเตรียมมาเพื่อโดบเลยนะ
โอ้
อย่างแรกเลยค่ะ อย่าง
อะไรจ๊ะอาหารจานแรกคืออะไรจ๊ะ
อย่างแรกนี่นะคะ เป็นของโปรดแบบของโปรดของฮันนี่มากเลย
จ๊ะ
ค่ะ
My favorite dish my favorite dish อะไรจ๊ะ
หอยอ๋อ
หอยอะไรวะมีหอยโอ้ย
นั่นน่ะสิว่าไม่เคยได้ยิงมาก่อนนะ
เฮ้ยหอยโอ้ย
อะไรจ๊ะหอยโอ้ยเนี่ย
Oyster ค่ะ หอยนางรมไงคะ
อ๋อ อ๋อ
ยังไม่หมดนะคะ
จ๊ะ
ยังมีไข่อีกสองลูก
โอ้ ไข่เนี่ยเขาเรียกเป็นฟองจ้า
อ่ะ
ไข่สองฟอง
ก็นั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะ
จ้า
กุ๊กไก่อะนะ ชอบกินไข่คนที่สุดเลยอะค่ะ
ที่รักกำลังจะหมายถึงไข่ที่เขาคนๆก็คือ scrambled eggs เป็นอาหารเช้าชั้นดีของฝรั่งใช่ไหมจ๊ะ scrambled eggs
แต่เดี๋ยวก่อนนะคะที่รัก
โอ้ จ้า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 
ยังมีไฮไลท์ของคืนนี้ค่ะ
โอ้โหยังมีไฮไลท์ อะไรเหรอจ๊ะ
นี่เลย
อะไรจ๊ะ
อะโวคาโด
อะไรนะ
อะโวคาโด
คืออะไรอ่ะ
นี่ไงคะ
อ๋อ ที่คนไทยเรียกอะโวคาโด
ใช่ค่ะ
แต่ฝรั่งเรียกว่าอะโวคาโด
โอ้ย
อ่า
แบบนี้นะคะกุ๊กไก่ต้องแบบมี
ยังไงวะ
เออ
แบนแน่ๆเลยอะ
โอ้โหมีแบนแน่ๆด้วย
สงสัยแล้วกันว่าไอ้ป้าข้างๆเราเนี่ยมันคุยกันเองหรือว่ามันยั่วเราวะ
ใช่
อะไรแบงค์แน่ๆแบงค์แน่ๆว่างงมากอะไรว่ามันแบงค์แน่ๆ
คือพี่จะบอกว่ากล้วยเนี่ยสำเนียงฝรั่งเนี่ยนะจ๊ะเขาออกเสียงว่า bananas ชาวอังกฤษออกเสียง bananas ถ้าชาวอเมริกาจะเป็น bananas จ้ะถ้าผมกินอย่างนี้ทุกวันลูกแน่นอนครับมีลูกหัวปีท้ายปีแน่ๆ
อันนี้ไปไปกินกันดีกว่า
ไปไปกินข้าวนะจ๊ะ
นี่
อะไร
อะไรวะกินกันทั้งวังเลยบ้างเลยเนี่ย
ระวังเตะกันนะฮะ
เตะอะไร
เตะปี๊บไม่ดัง ไปจ้ะที่รัก
ไปกันนะคะ
ที่แท้เนี่ยอีกินของพวกนี้นะก็เลยทำให้อีบำรุงกำลังแข็งแรงใช่ไหม
ไอ้แบนแน่ๆเนี่ยนะ
ใช่บานาน่า
เออบานาน่า
แล้วก็มีอีกเยอะเลยเมื่อกี้ฟังอะไรก็ไม่อะไรอะโว
อะไรวะจำไม่ได้วะเฮ้ย
ทำอะไรกันอยู่เหรอทำอะไรกันอยู่เหรอ
คาโด ก็กำลังมองเสาข้างบ้าน See the girl next door
โอ้
ไอ้ไอ้
นี่อะไรกันไปแอบดูข้างบ้านอย่างนั้นเหรอทำตัวเป็น nosy neighbor
โนซี่โอ้ยเราไม่ได้เอาจมูกยื่นไปข้างบ้านทั้งหน่อย
ใช่
หรือไม่ได้เอาจมูกยื่นเข้าไปในบ้านเขาหรือเอาตาเข้าไปดูเอาหูไปแอบฟังเนี่ยเขาเรียกว่า nosy neighbor ก็คือเพื่อนบ้านที่ชอบสอดรู้สอดเห็น
แหมก็บอกแล้วไงว่าอีหน้าดูหน้าสอกรู้สอกเห็งนี่แหม่
ใช
พี่โยงทำแบบเนี้ย
ทำไมอ่ะ
คิดอยากจะมีอีหนูเหมือนบ้านนั้นบ้างใช่ไหมล่ะ
ก็ใช่สิอาเกต
ฮะ
ก็เพราะว่าเขาทั้งสาวทั้งสวยทั้งหมวยทั้งเอ็กไม่เหมือนพวกแก
ใช่ใช่
พวกแกเนี่ยทั้งเตี้ยทั้งดำไม่น่าปล้ำเลยสักคน
เออใช่
รูปร่างอย่างพวกเราเนี่ยนะ
ใช่
อายุขนาดนี้มันน่าจะมีทั้งขาวทั้งหมวยมาให้กระชุ่มกระชวยกันบ้าง
ใช่แม้ต้องอยากไล่อีหรือก็ปรุงเขาไปโรยเหี่ยวมาจากรู
ไม่ อันนี้ไม่ได้ออกมาจากรูหอยหลอด
ออกมาจากไหน
อันนี้อ้วนไปเก็บมะม่วงแล้วมันหล่นลงมา
ตัวอะไร
<laughs> ตัวอะไรวะตัวอะไร
โยกอะ
อะไร
พวกฉันรับรองเลยนะว่าในโลกเนี่ยไม่มีใครรักพวกพี่เท่ากับพวกฉันหรอก
เจอ
เออ
พวกลือ พวกลือ you take us for granted
ใช่ฉันเห็นพวกแกนะเป็นคนตาย
ของตาย
ฮะ ของตายอายง
ของตรงของตายไหนล่ะ
ใช่
คนตายนี่แหละ
อุ้ยตายแล้ว
ทั้งเหม็นทั้งเน่า
ใช่ เน่าเหม็งเลย
เน่าเหม็นเหรอ
เออ
ในเมื่อเห็นว่าพวกเราเน่าเหม็นใช่ไหม
เอ็งดูที่เมียฉันมันร้องไห้หรือหัวเราะวะ
<laughs> อีร้องไห้ อีร้องไห้อยู่
เนี่ย
ไหน
ยอมยอมรับเลยนะยอมรับยอมรับสารภาพว่าอยู่มาตั้งนานยังอ่านหน้ามันไม่ออกเลย
<laughs> อย่าไปอ่างไหนหรือใส่แว่นซิ
เออ
สวัสดีพี่ก้องปิยะ
ไม่
โอ้ยใจอะ
เน่
ไม่ได้
โอ้จะบอกให้เลยนะ ในเมื่อพวกลือเห็นว่าอ้วเป็นของบูดของเน่า
อ่า
ต่อจากนี้เราสองคนก็จะไม่บูดไม่เน่าคาบ้านพวกลือ
ใช่
เราจะไปจากชีวิตของพวกลือให้พวกลือสบายใจ โอเค it's over มันจบลงแล้ว
มันจบลงแล้วเหรอจะไปแล้วเหรอเดี๋ยว
เออ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเอาลูกเรือ ลูกของเรือ เอาไป
เอาไปเลย
เอาลูกเรือไป
ไปแล้วพ้นชีวิตเราแล
แม่ ดีใจดูสิไปแต่ตัวจะเอาลูกมาให้เราเลี้ยงไม่ไล่นะ
้ ว <laughs> ทีนี้ก็เหลือแต่เราสองคน
ฮะ ฮะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อาเพื่อนบ้างร้องไห้ทำไมมานั่งตรงนี้เร็วๆมามา
เอ้ย มามามาเนี่ยมาเนี่ยลองทำไมลองทำไม
Why are you crying ร้องไห้ทำไมดูซิร้องไห้จนหัวล้งหมกแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเมื่อคืนยังเห็นมีความสุขยังเห็นโดบอะไรจะไม่อะไรกันอยู่เลย
ใช่เมื่อกี้เองแป๊บแป๊บเดียวนะ
เอ อ
ก็เมื่อคืนนี้นะครับหลังจากที่กินอาหารโดบๆพวกนี้นะครับ
แล้วแกก็
ก็หลับเลยครับ
ว้าย อะไรวะกินซบต้องเยอะทำไมมันหลับได้ยังไง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับสงสัยน้องเขาต้องวางยาผมแน่ๆเลยครับตื่นเช้ามา เธอก็จากผมไปขนของ ขนเงินเอารถเอาทุกอย่างไปหมดเลยครับผมก็อิจฉาพี่สองคนนะครับ
คน
I am I am jealous of you both ครับผมเพราะพี่เนี่ยมีเมียนะครับที่รักแล้วก็ดูแลแล้วก็เป็นห่วงพี่มากๆ
โอ้โหเป็นห่วงรักดูแลครับโอ้ยดูแลบ้าอะไรวันวันมีแต่บ่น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 น่าเบื่อ
ใช่ เออ
ที่เมียนะครับเขาบ่นก็เป็นเพราะว่าเขารักแล้วก็เป็นห่วงพี่มากๆนะครับ
อ่า
พี่ลองคิดดูสิครับว่าเวลาพี่ไม่สบายเนี่ยใครเอายาให้กิน
เมีย
เวลาพี่หิวเนี่ยใครให้อาหาร
เมีย
เมีย
แล้วเวลาพี่ซ่อนเงินเนี่ยใครหาเจอ
เมียเฮ้ยอารมณ์เสียเลยพูดเรื่องนี้ขึ้นมาโมโหซ่อนเงินทีไรมึงหาเจอตลอด
เมีย นี่ขนาดฉันช่วยกันคิดกับมันนะ
อ่า
ว่าไปซ่อนที่ไหนดีสองคนก็เมียแล้วก็เอาไปซ่อนแล้วเมียมันยังหาเจออีกอ่ะ
อ่า เอา
โอ้ย
ไปเรียกมันมาช่วยคิดมันก็ต้องรู้สิ
เห็นไหมนะครับพี่ๆทั้งสองครับว่าถ้าพี่ไม่มีเมียเนี่ยนะครับแล้วชุดนี้มันจะเป็นยังไงล่ะครับสามีภรรยาอยู่กันมานานนะครับอย่าปล่อยให้ความรักนะครับมันเก่ามันแก่มันหมดไฟที่เขาบอกว่ารักหมดโปรโมชั่นสิครับเราก็ต้องมีการมีโปรโมชั่นให้ตลอดเวลาครับเอาใจใส่ดูแลให้ความรักทำดีให้กันนะครับพูดคุยกันเยอะๆยิ้มให้กันฟังกันนะครับผมทำอะไรดีๆกันนะครับรับรองครับว่าชีวิตคู่ก็จะกลับมา happy แล้วก็อยู่กันจนแก่จนเฒ่าอะครับ
เราจะมาพูดอะไรตอนนี้เขาไปจากชีวิตเราแล้วพูดแบบนี้ก็คิดถึงเมียไม่ยอดยาหยี
ไอ้ยา
ไม่น่าจากพี่ไป
นั่นแหละครับก็เลยเห็นไหมครับอยากจะเป็นแล้วใช่ไหมครับดังนั้นรู้แล้วใช่ไหมครับว่าการเป็น
คิดถึ ง
Family Man เนี่ยย่อมดีกว่าเป็น Playboy เสมอครับดังนั้นผมว่าคุณสองคนรีบไปเอาเมียเถอะครับ
เอา
ไป
เอาเอา
เมียมา
หาเมีย
เมียคืนมาครับ
คิดถึงมาจริงๆเหรอ
คิดถึงซีลูซีหน้ามึงกังเป๊ะเลย เคี้ยวยากแล้วไม่ต้องเคี้ยว
ตรงนี้เฮียรู้หรือยังคะว่าใครเนี่ยรักเฮียและเป็นห่วงเฮียมากที่สุด
รู้อะไร
ต่อไปนี้เธออย่าจากฉันไปอีกนะ
ไม่ไปไม่ไป
จะอยู่กันไปตลอดชีวิต กรรมจริงๆเลย
ดีใจสิดีใจ
เราต้องดีใจนี่ไงครับก็ถึงว่า คนที่เป็นสามีภรรยากันนะครับจะต้องหมั่นเติมความหวานให้แก่กันนะตลอดเวลาเลยความรักจะได้ไม่จืดชืด
ครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับน้าโย่งมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากครับ
นายโยงครับ
ะขอบคุณค่
ขอบคุณมากเลยครับอ่า
ขอบคุณครับ
ะ
ครับ
ขอบคุณครับ และสำหรับคืนนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณกูลีโกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่ามาม่าอร่อยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย เอ ไอ เอส สามจี ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอน เอฟ โออิชิกรีนทีห้าสิบปีเชฟรอนประเทศไทยน้ำยาปรับผ้านุ่มไฮคลาสแล้วก็นมเปรี้ยวพร้อมดื่มดีไลท์นะครับ แล้วคืนนี้ครับเราสี่คนลากันไปก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการ Chris Delivery ในคืนวันศุกร์หน้าครับสำหรับคืนนี้อย่าลืมครับใครมีความรักที่บ้านรีบกลับไปเติมความหวานที่บ้านตอนนี้เลยครับสวัสดีครับ